ครับก็เป็นบรรยากาศของชุมชน เฮือนโบราณไตยองบ้านศรีบุญยืนนะครับ อันนี้กับบรรยากาศที่เราเห็นที่เห็นก็คือในส่วนของที่เป็นบริเวณสภาพแวดล้อมเนาะ มีโต้งมีอย่างครับ อันนี้ก็เป็นเรือนแห่งหลังหนึ่งที่เรียบร้อยครับก่อสร้างในปี นี้ก็51 ปีพอดีครับ ครับ ก็มีความเรียบร้อยมากอยากจะชวนท่านเข้าไปดูครับก็เป็นโอกาสดีครับ วันนี้ได้มาปะกับ แม่บัวลอยนะครับน้องแม่บัวลอย เป็นทายาทแล้วก็เป็นลูกหล้าของ เฮือนหลังนี้ครับ
อืม
ครับนี่มองจากช่องที่ตรงหน้าคันไดนะครับ อันนี้แม่บัวลอยมันบอกเป็นมีดาบนะครับ มีที่นี่มีดาบเวลาที่มีฝนตกมีอย่างมาเนี่ย
มีฝนตกลมอะไรนะ
ครับผม
สีฝา
ครับผมเช็คได้เลย ครับก็มีเตินนะครับ มีเตินที่อย่างที่อูฟังว่าในที่นี้ก็เป็นจุดที่ เป็นทั้งเตินแล้วก็จะมีในส่วนของหิ้งพระหิ้งบรรพบุรุษอยู่ที่ตัวนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องนอน ของผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของลูก ผมอยากจะให้ดูครับรายละเอียดที่สำคัญ ความว่าเปิ้นเป็นคนไตลื้อเนาะ ลูกจากน่านมา ตั้งแต่22อยู่บ้านเฮานะครับเนี่ยความละเอียดไปนิดมูนี้ก็เลยติดตัวมาตัวครับก็เลย มีการโชว์เสานะครับ โชว์เสาแล้วก็โชว์เหลี่ยมให้ดูเขาจะรู้ว่าเมื่อก่อนเครื่องมือก็เป็นแค่ มือแค่อย่างเนาะเป็นเตามือเป็นอย่างมาครับ
เต่า เต่าเต่ามือเต่าปัก
อันนี้ให้ดูนะครับในส่วนดั้งเนี่ยจะสูงประมาณ 15 เซนอะไรครับ ก็อาจจะเป็นจั่วเดียวเนาะแต่ว่าโครงสร้างอันเนี้ยเราจะเห็นว่าการวางตำแหน่งอย่างมันทำให้มีการรับน้ำหนักได้แข็งแรง แล้วก็งดงาม ของทางสายตาแล้วก็การชมในเชิงศิลปะด้วยครับ ปูแป้นเลยนะครับ ปูแป้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ต้องขอชื่นชมเลยนะครับ ก็แล้วต้องชื่นชมทายาทที่สืบต่อมานะครับแม่บัวลอยเนี่ยโอ้โหดูแลบ้านได้อย่างผมถือว่า สะอาดเรียบร้อยขนาดเลยครับ โอ้โห ไม้ก็เป็นไม้ตะเคียนนะครับ ในโลกนี้เป็นไม้ตะเคียนทั้งนั้นครับเดี๋ยวจะปาเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าหลังนี้นี่จะโชว์โครงสร้างที่เป็นรูปแบบส่วนสำคัญของ ชุมชนเฮือนโบราณของบ้านศรีบุญยืนนะครับ ก็น่าจะเป็นการค้นพบที่สำคัญนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้คนจะไม่ค่อยทราบเลยนะครับ ว่าจะมีเฮือนโบราณอยู่หนาแน่นมากในเขตของเชียงแสนครับนี่ครับดู เพราะว่าเป็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการมาสร้างครับพอดูจากโครงสร้างเขาจะเห็นว่า ความเรียบร้อยของ บานที่ มีส่วนของลูกฟักของรายละเอียดเนี่ย จะมาเป็นชุดเดียวกันครับ เพราะว่าเปิ้ลมีการหมุนเวียนครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นโคมนะครับ จะไปนั่งไว้อย่างมา ซึ่งจะอยู่บริเวณของหน้าครัว อันนั้นก็เป็นจานทั้งนอกครับเนี่ยนี่เป็นฮีตของตังเพก็จะมีสองห้องนอนมีห้องครัวแล้วก็จะมีจานมีโคมครับ แต่ก็ ในระยะหลังครับเกือบกู้หลังแล้วครับ ก็ต้องมีการสร้างหลังคามุงขึ้นมา ครับแล้วติดบริเวณกับห้องครัวครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีครับเขาก็จะมีฮีตในส่วนของ บันไดด้านหลังครับนะครับ ที่จะขึ้นต่อมาอย่างนี้ ก็จะขึ้นมาสำหรับ บันไดด้านหลังครับ แม่บัวลอยครับ เฮาจะฝากถึง การดูแลเฮือนแม่ดูแลดีขนาดเลยแม่นึกถึงการสืบทอดตั้งหน้านี่ จะฝากอะไรอย่างถึงลูกหลานบ้างครับสำหรับการดูแลเฮือนหลังนี้ครับ
ไปมั่ว <laughs> ลูกหลานเนี่ย
ก็ได้ยังเหรอ ก็เขาก็ทอดไว้ให้เขานั่นกันเนาะ
อือหือ
มรดกของอุ้ย
ไว้ลูกไว้หลานนะเนาะต่อไปแล้ว
เออไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ย
มีคนถามซื้อขายก่อน
บ่มีเจ้า
อย่าง
เขายอมขาย
เออบ่
ค่ะ
มีไปซื้อ
ขายหรอก
โอ
มันมีไผ
้ เนาะ